สวัสดีครับทุกคน เมื่อนี้เราก็มาจุดเตาถ่านนะครับ หาถ่านไว้หนึ่งเขานะครับ ผม ดังไฟหนึ่งเขาปิ้งปกปิ้งปลานะครับ นี่เราก็เลยมาจุดถ่านแล้วก็ถ่านลงแล้วก็จุดแล้วครับ เมื่อวานดับครับเดี๋ยวมาจุดใหม่นะครับ ปิดแล้วก็ดับ ใส่เฟื่อนมัน ชื้นหลายนะครับ นี่ครับมา จุดใหม่นะครับ ดูว่าสิเป็นแนวใดนะครับ ให้มันควันๆหลายๆก่อนครับเดี๋ยวเขาจะทำการปิดนะครับ ไฟร้อนครับร้อน นี่ครับการเผาถ่านเฮา เตาเฮาก็ใส่ท่อนะครับนี่ ท่อเมตรกว่าครับ มาฝังเห็ดเตาถ่านนะครับ แบบง่ายๆครับ ฝาเขาก็เฮ็ดให้เลยครับนี่สั่งเฮ็ดเลยครับฝาก็ได้ ยามนั้นเขาก็ปิดได้เลยครับ ปิดแล้วก็หาดิน มาหยามาอุดห้อยหัวมันได้เลยครับ นี่ครับ ไฟสิติดบ่มื้อนี้ น่าจะติดอยู่แล้วครับ รอจักพักให้ ไฟแห้งๆเขาจังปิดนะครับเบิ่งว่าถ่านเขาสิติดบ่คันบ่ติดเขาก็อย่าเพิ่งปิดนะครับ โอเคนะครับผม เอาก็ไว้ซ้ำนี้ก่อนครับผมสวัสดีครับทุกคน